ตอนนี้กระเทียมเจียวของเราก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ สวยมากเลยสีเหลืองเลยค่ะ ตอนนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราก็ค่อยๆตุ๋นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกินให้ดู หอมมาก ก๋วยเตี๋ยวรอบนี้ถ้าจะอร่อยแน่ๆเลยทุกคน หอมมากเลยนะ
สะใภ้ม้ง Channel จะพามาแกะกระเทียมนะคะ เราจะทำกระเทียมเจียวเดี๋ยวจะให้ดูหัวกระเทียม นี่กระเทียมใหญ่มาก เอากล้องหน้าไม่ได้หรอ
พูดดังๆสิ
กล้องหน้าสิ แล้วก็ วันนี้เรากำลังจะแกะกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกระเทียมเจียว ไม่ใช่แกะสิเธอแล้วก็อีมานั่ง นี่ก็ไปเอาโคกมาไว้โขก็ได้ไป
นี่ก็ไปซื้อของมานะทุกคน
ของเดี๋ยวรอของมาส่งตอนสี่ทุ่ม
แต่เราก็เอามาบางอย่าง <laughs>
เอามะม่วงมาโชว์สีม่วง เอาของมาวางโชว์ข้างบนซิว่าซื้ออะไรมาบ้าง นี่จะทำกระเทียมเจียวไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
จะทำกระเทียมเจียวนะคะทุกคน
เราจะให้ดูของเราซื้ออะไรกันมาบ้าง วันนี้หมดไปสองแสน สองแสนสอง
ไปซื้อของมาหมดไปสองแสน
สองแสนสาม แล้วก็กดเงินมาไว้ใช้อีกสองแสนก็เป็นสี่แสนก็หนึ่งหมื่น
หมู นิดเดียวเอง เท่าไหร่
หมูแพง ทำหมูแดงไหม
หมู
อยากกินหมูแดงใส่ก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ
โคนนี่คือใบกะเพรานะแพงมาก เท่าไหร่นะ
สองพันสามกรัมห้าพัน
สามสิบบาทปะ สามสิบบาทนะทุกคนแพงมาก
ประมาณยี่สิบ
แค่นี้ประมาณ
ยี่สิบสามสิบเนี่ยแหละ
สองต้นค่ะทุกคน หนูจะแกะให้ดูนะ <laughs> ปลูกใครจะบอกว่าใครปลูกผักไทยขายที่นี่นะคือแบบ ได้ตังค์เยอะนะ ดูแค่สองต้นเองนะคะสามสิบบาทค่ะ <laughs> แพงมาก
แต่ถ้าเป็นผักของเกาหลีก็ไม่แพงนะก็ถือว่าถูก
แต่นี่
แต่
ผักบ้านเราแพงอยู่เฉยแต่ถ้าเป็นผักบ้านเกาหลีก็ไม่แพงเนาะ
เค็มก็ถูก
ผักไทยแพง ผักเกาหลีก็ไม่แพงหรอก ทุกคนได้ผักชีมาด้วยแต่ผักชีใหญ่อยู่นะทุกคน
ตัดรากมันไปปลูกที่ดื้อ
นี่คือผักชี รากไม่มีรากแทบไม่มีเลยเนี่ย
ตัดรากมันไปเสียบ ได้อยู่เหรอลองดู
นี่คือผักชีนะ
เราลองดูลองตัด ตัดแล้วก็เอาไปเสียบไว้
ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำเฉาก๊วยด้วยนะนี่คือผงเฉาก๊วยนะเราไปซื้อมานะคะ นี่คือข้าวเหนียวดำใช่ไหม
อืม
ข้าวเหนียวดำนะทุกคนซื้อในหมาดเกาหลีนะคะ หกพันหรือเปล่า หนึ่งกิโลนะหกพันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ <laughs> เนื้อหมูก็แพงนะ นี่กินโยเกิร์ตกันดีกว่า คนดูนางแกะกระเทียม
มีมะม่วงด้วยเด้
กระเทียมหัวใหญ่ใหญ่ เนี่ยกระเทียมหัวใหญ่มาก
โชว์มะม่วงซิโชว์มะม่วงซิเวลาอยู่เกาหลีเราต้องมีมะม่วงกินนะ
รวมมะม่วงอีกแล้วเหรอ
อ่า
แพงมากทุกอย่างที่แพงหมดเลย คนนี่ทีเด็ดของเรานะเดี๋ยวจะให้ดู บัวเอาธูปมันไหม ธูปมันอยู่ไหน บูธูปอยู่ไหน
ในนั้นแหละ
มันห่างหมดแล้วมั้ง คนใครสนใจสั่งมาเลยนะทีเด็ดของเราธูปเทียนนะนี่คือ เอาไว้จุดวันหวยออกอย่างเดียวนะคะทุกคน <laughs> นี่อยู่ที่นี่ก็หาซื้อได้นะคะ นี่นะคะใครสนใจนะคะ ทักแชทมาเลยใครสนใจนะคะ ธูปนะเอาไว้จุดทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะ นี่เห็นไหมพร้อมพร้อม และที่เราภูมิใจที่สุดวันนี้ก็คือ แผ่นดัน มะม่วงแพงมากหมื่นหกนะคะ
หมื่นสอง
เออหมื่นสอง กี่บาทเนี่ยเป็นเงินไทยกี่บาทเนี่ย
สามร้อย
ประมาณสามร้อยบาทนะแพงเท่าแตงโมวันนั้นเลยนะคะทุกคน
โอ้โหแตงโมวันนั้นหมื่นเจ็ดนู่น
นี่ หมื่นเจ็ดเอง
เออ
เนี่ยก็แพงเท่าแตงโมรู้สึกแตงโมได้ลูกใหญ่ๆเรากินสองวันเลยเด้
<laughs>
เออนี่คือไส้หมูของเรานี่กินไส้หมูกันนะ อืม กินไส้หมูกันดีกว่า ธูปเทียมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไป
เออกระเทียมเรายังไม่ค่อยแห้งนะ
นี่คือเฟรนช์ฟราย เมื่อกี้ที่กินอะไรนะแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
เขาเอาเฟรนช์ฟรายเขามาด้วยกินไม่หมดนะ เขาก็ใครมาเกาหลีก็คืออันนี้ห้ามห้ามพลาดนะใครมาเกาหลีนะคะ ห้ามพลาดนะคะยืนกินข้างทางยิ่งอร่อยค่ะ นี่นะคะอร่อยมากซื้อมาสามพันห้านะคะ
ถ้าพันห้าได้เยอะมากเลยเนาะ
อร่อยมากอันนี้คือไส้อะไรไส้หมูเอาไปใส่อะไรก็ไม่รู้นะเกาหลีทำ นี่ก็คือเครื่องในหมูอะไรพวกนี้นะคะ อร่อยมาก กระเพาะอะไรพวกนี้ อือหือ จะบอกมากมากเขาเป็นแม่คนนั้น น่าเหมือนกันมากเลยเด้ สงสัยแกคงเห็นเราเป็นเด็กเรายังทำได้แกก็เลยเอาลูกเรา แม่กับลูกมาจิ้นกับแม่กับลูกเว้ย
ลูกเหรอ
ไม่รู้อ่ะหน้าตาเหมือนกันมากเลยเด้ดูเหมือนยังเด็ก แล้วก็แกะกระเทียมเจียวกระเทียมเจียว มาอยู่เกาหลีนานๆนี่พูดเหมือน
เอาโคกกระสากให้หน่อยไป
พูดเหมือนเกาหลีเลยนะ
พี่คนนั้นเขาบอกว่าขอสู้ๆหน่อย สู้ๆสู้ๆโยอันนี้เอา หันมาพูดกับเราพูดกับเกาหลีก็พูดกับเรา
โอ้นี่คือโค้กพลาสติกที่นี่นะคะน่ารักมากโค้กเกาหลีนะคะโค้กพลาสติกนะคะ แต่อันนี้เป็นของไทยนะ <laughs> นี่คือของไทยนะคะทุกคนแต่อันนี้คือของเกาหลี
ยังไม่แห้งเลยอ่ะเอาพึ่งลงไปก่อน ตัวจะทำอะไรอ่ะขออะไรพริกเหรอ
คนนี้ก็คือพริกสำหรับจิ้มไส้หมูอันนี้นะฮะ
น่าจะมีเครื่องปั่นเนาะ มือไม่ได้ล้าง มือไม่ได้ล้างขอไม้หน่อยสิตะเกียบก็ได้ซ่อมจิ้มจิ้ม เร็วๆ
ไปตามตรงนู้นสิ
ทำไมอ่ะทำไมตามไม่ได้หรอ
เสียงดัง
อันนู้นก็เสียงดังลูกค้าจริง อืม อืม แสบตา
แสบหรือว่าแสบ
แสบปาก
แสบปาก ทุกคนใครมาเที่ยวเกาหลีนะข้างทางนะคะห้ามพลาดอันนี้
เอามา
หืม
ติดคน
อือหืออร่อยมาก
ไม่มีอะไรต้องเข้าตู้เย็นเหรอ
อืม วันหยุดเราก็หมดไปกับ ตื่นสายแล้วก็ไปซื้อของกลับบ้านแค่นี้แหละ อืม ไม่รู้ก็หน่อย เดี๋ยวไปดูนางนุ้ยมันตำ มันตำกระเทียมกันดีกว่าทุกคน อืมเดี๋ยวไปดูนุ้ยมันตำกระเทียมกันดีกว่า นั่งลงสิ เอาไปทำทำใต้หว่างขาเหรอ อืม โยกกระเด็นแล้ว
โอ้ย เจียวไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว
ทำกระเทียมเจียวนะคะ ไม่มีเครื่องปั่นเนาะ
อืม
มันยังไม่แห้งด้วยแหละกระเทียมอ่ะ
อืม สงสัยต้องจัด
เดี๋ยวมันจะผึ่งลมแป๊บนึงก่อน
สงสัยต้องจัดแล้วแหละดื้อ
เครื่องปั่นนะ
อืม สองมือกวดจัดไป
คุณก็ ตั้งกระทะกำลังเจียวนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือจะหอมฟลุ้งเลยนะคะ <laughs> มีไก่เหรอ
ไม่
อืม <laughs> บัวทำสามเกลือไว้หมักไก่ อันนี้ก็ตั้งกระทะแล้วนะ ใช้กระทะเออใช้ใช้นี่เป็นไฟฟ้า
โอ้
คนมันเริ่มเดือดแล้วนะทุกคนตอนนี้ ควันเริ่มมาแล้วนะ เหม็นช่าง ขั้นตอนนี้ก็คือต้องใช้ความอดทนสูงนะคะ เจียวไว้กินก๋วยเตี๋ยวอะฮะอร่อยดี
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่มาเลย
เส้นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้มาเตรียมรอไปก่อน ไหนเอากระปุกวันนั้นที่เราเจียวมาดูสิ นี่ทุกคนวันนั้นเราก็เจียวไว้นะคะแต่เรากินก็จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ก็เลยจะทำใหม่นะคะ
นี่เอาไว้
ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูต้นหอมวันนั้นที่ซื้อมากินแล้วก็แบ่งไปปลูกไว้หน่อยนึงนะ นี่ ดูสิ น่ารักมากเลย ว้าว ขึ้นขนาดนี้เลยนะ ปลูกไว้ในถาดไข่นะคะ ดินนี่ก็ซื้อมานะคะ ต้นหอมนี่ก็ซื้อมากินแล้วก็แบ่งมาปลูกนิดนึง นี่คือเปลือกไข่ที่ กิน แล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ยให้นะคะ รดน้ำให้ทุกวันค่ะ อืม นี่หิวแล้ว ดูสิ เราปลูกไว้ในถาดไข่ก็จะได้กินแล้ว ไปข้างบนนี่ นี่ คนดูสิมันโตขนาดนี้เลยนะ ปลูกไว้กินเองนะคะ ซื้อมากิน กินไม่ทัน มันงอกแล้ว ก็เลยเอามาลงดิน ดินนี้ก็ซื้อนะคะ ถุงละ สองพันที่ไดโซนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดดูดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ หาขวดก่อน ตวงน้ำมาลด ดูกระเทียมเราซิว่าเป็นยังไงบ้างละ โอ้โห ควันมาแล้ว ควันมาแล้ว น้ำนี่กินได้ไหมเนี่ย ไปน้ำมาแล้ว ลดกันเลยดีกว่า รดน้ำต้นหอมกัน ที่นี่มันแพง <laughs> อะไรปลูกได้ก็ปลูกเอง อยากปลูกผักชีอยู่นะ แต่ไม่มีเมล็ด จะสั่งซื้ออยู่ แต่ ดูเหมือนจะย้ายงานไม่ย้ายยังไงไม่รู้ก็เลย ไม่ได้ เอามาสักที ว้าว อันนี้ต้องจริงๆ อันนี้ต้องถาดไข่นะต้องใช้หลายๆใบนะ แต่อันนี้คือ มีแค่สองใบก็เลยใช้แค่สองใบ อ๋อ ปลูกแค่นี้ก็ได้กินนะทุกคน ดูสิ ให้มันรับอากาศแป๊บนึง <laughs> มีแค่ไม่กี่ต้นเอง แต่ก็ออกสวยอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปดู ไอ้นุ้ย มัน เจียวกระเทียมต่อดีกว่า ดูห้องครัวเราสิ ว้าว อันนี้ก็คือต้มน้ำซุปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน นี่กระดูกหมูเมื่อกี้เราก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะคะ ทำเองทุกอย่างนะคะ เครื่องปรุงเครื่องปรุงก็มีหมดนะคะทุกคน <laughs> เจ๋งกว่าเราไม่มีแล้วนะ นี่ก็น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ
กินจนถึงพรุ่งนี้เลยนะ
ต้ม ไม่เนี่ยกินคืนนี้ก็หมดแล้ว กินเยอะขนาดนี้ ไม่มีว่าไม่มีกันถึงพรุ่งนี้หรอก
กระดูกหมู เดี๋ยวจะได้หมักหมู
นี่ก็ต้มกระดูกหมูนะคะทุกคน นี่ก็เจียวกระเทียมร้อนค่ะ เดี๋ยวคืนนี้คาดว่าเส้นของเราถ้าจะมาถึง เออ เดี๋ยววันนี้เราไปขายขวดกันดีกว่าเนาะ
รากผักชี
อืม ก๋วยเตี๋ยวรอบนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย กระดูกหมูนี่ซื้อมาถูกมากทุกคน ครั้งนี้ได้เยอะมากเลยเนาะ กิโลกว่าได้ไหม
กินไม่รู้อ่ะ
กิโลกว่าได้ไหม แค่หมื่นเดียวเองอะทุกคนถูกมากเลย แต่เนื้อหมูแพงอยู่นะ <laughs> ช่วงนี้เนื้อหมูแพง ใกล้จะเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ย
เราจะหมัก
โอ้
หมูทำก๋วยเตี๋ยวกิน
นี่แม่ครัวของเราก็กำลังทำทุกอย่างฮะ วันนี้มันหยุดก็เลยว่างทำกับข้าวไว้กินพรุ่งนี้ จะได้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ทำงานมาเหนื่อยๆจะได้กินข้าวเลยนะคะ ต้องเตรียมไว้ก่อน ทำงานมาเหนื่อยๆยังต้องแบบมาทำกับข้าวอีก ไม่เบรกให้หนึ่งชั่วโมงเอง ต้องมาทำกับข้าวอีกนี่โอ้ไม่ทันกินมันเหนื่อย ใกล้จะได้ที่แล้ว หมูของเราก็ต้มไปแล้วนะ อันนี้จะทำอะไร
หมักหมูทำก๋วยเตี๋ยว
หมักหมูไปทำก๋วยเตี๋ยว โอ้หมูแดงมากเลยเนาะ เนื้อวัวหรือเปล่า
เนื้อหมู
อันนี้วันนั้นมีดเราปอกทุเรียนมีดเราหักไว้แล้วนะ นี่เราไปซื้อมีดมาใหม่แล้วทุกคนคมมาก เราซื้อที่ฝนมีดมาแล้วด้วยนี่
ที่รับมีด
<laughs> นี่ที่รับมีดเนี่ยเราซื้อมาด้วย มีทั้งก้อนหินแล้วก็มีทั้งอันนี้นะคะ
แต่ก๋วยเตี๋ยวเรายัง
รับแล้วคมจริงๆ
ไอ้เครื่องตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเรายังไม่มาเลย
เออเนาะ ไม่เป็นไรหรอก กินแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยใส่เครื่องเคียง เนื้อหมูนี่ก็ซื้อมาตั้งเกือบหนึ่งหมื่นเนาะ
อืมแพง
ได้แค่หกร้อยกรัมเอง
หมูแพง
หมูแพงที่นี่หมูแพงค่ะ
แพงเหมือนที่ไทยเลย
เฉพาะที่เราอยู่ที่เนี่ยเนาะมันแพง แต่เราอยู่ที่อื่นมันก็ไม่แพงเนาะ
คนกระเทียมไหมนะ
นี่ มากระเทียมเจียวเราต่อนะทุกคน ใครที่กำลังจะมาเกาหลีนะคะ ก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ มาถึงแล้วก็อย่าหนีแถเขาเด้อ เกาหลีมันแบบหาเจอตัวง่ายนะคะ เกาหลีไม่ได้แบบกว้างนะคะ ใครที่มาได้แล้วก็ทนทำใจหนี้เขาไปให้หมดก่อนนะ ไม่ใช่ว่าหนีแถเขาเด้อ ก็เห็น เห็นตั้งหลายคนแล้วเนาะที่หนีเนาะ เห็นเขามาโพสต์ตั้งหลายคนแล้วที่หนี เกาหลีมันตามตัวไม่ยากนะคะ ทำอะไรก็คิดดีๆก่อน แล้วคนที่จะมาก็ต้องดู หาคนที่น่าเชื่อถือจริงๆ ระวังพวกมิจฉาชีพโกงด้วยนะ แต่ช่วงนี้อ่ะ ค่าตั๋วมันก็แพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ ช่วง ช่วงนี้นะ ตั๋วมันก็แพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
อืม
นะว่าเนาะ
อืม
ช่วงนี้ก็ร้อนมาก
เอาไปทำพะโล้ดีกว่า อืมทำไมมันดู
กระเทียมเราก็จะได้แล้ว กระเทียมเรายังไม่แห้งเลยเนาะเราก็เอามาเจียวซะแล้ว เราต้องไปตากแดดอีกสองสามวันนะ
วันนี้ทำพะโล้พอดีเลย
ไอเนื้ออ้วนๆนั่นนะ
อืม อันนี้แหละ
คนดู ดูหนังหมู
ไม่ทำพะโล้
หมูสดเนาะ
อืม ไม่ทำพะโล้
มันไอ้อ้วนๆนี่นะไว้ทำพะโล้ ดูทุกคนดู หมูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จที่ไหนใกล้จะเดือด มันเริ่มมีฟองอากาศขึ้นแล้วเนี่ยมันเริ่มจะเดือดแล้ว วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหนช่วงนี้ก็ ทุกคนใครจะไปไหนก็ระวังตัวด้วยนะ ช่วงนี้ก็ ตม.ตำรวจ ก็ปราบปรามกันหนักมากเลย ก็เห็นว่ากลับบ้านไปหลายคนแล้วนะ จะไปไหนทำอะไรก็ดูซ้ายดูขวาดีๆนะคะ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะช่วงนี้อย่าเดินทางบ่อย แต่เราก็เดินบ่อยนะ <laughs> ช่วงนี้ก็อย่าไปขึ้นรถไฟสถานที่ รถ บัสรถเมล์รถไฟ ใครจะไปก็ดูดีๆเด้อ ระวังกันด้วยนะจ๊ะ โอ้สีสวยมากเลย
คนเลือก สมัครเลย
ตอนนี้กระเทียมเจียวของเราก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ สวยมากเลยสีเหลืองอ๋อยเลย ว้าวรอบนี้ต้องกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยแน่ๆเลย ที่สวยได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าเรามีแม่ครัวที่สวยด้วยหรือเปล่าวะ <laughs>
เจ็บตาจ้า
เออไหนดูหน้าแม่ครัวหน่อยสิ
อ้า ตา น้ำตาไหล
อืม
น้ำตาไหลเลย
ทุกคนช่องของเราก็จะถ่ายทำเกี่ยวกับชีวิตของเรานะคะที่อยู่เกาหลีนะคะ ว่าเรา มีความเป็นอยู่ยังไงอีกหน่อยกลับบ้าน เราจะได้ มาดู ว่าตอนนั้นเราทำงานอยู่เกาหลีเราอยู่กันอย่างนี้อย่างนี้ อืม
เออน่ากินมากเลย
ไหนมาดูสิ ดูทุกคนดู อืมเหลืองสวยมากเลยเนาะ ดูแม่ครัวคนสวยของเรานะคะ อืม
ทำอย่างอื่นต่อ
อืมเดี๋ยวพาไปดู น้ำซุปกระดูกหมูของเราก่อน อืมตอนนี้ก็มีฟองขึ้นมาแล้วนะอีกสักพักคาดว่าคงจะได้กิน รอกันไปก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้นี้เราก็เจียวเสร็จแล้วนะ เราก็ตักมันเก็บไว้ เพื่อที่จะได้กินก๋วยเตี๋ยว อืม หอมหอม เทเลย ทุกหยดมีค่าไหม บอกเขาว่าอย่าทำหก แต่ตัวเองทำหกตั้งเยอะเลย
นั่นน่ะ
อะไร
เนี่ย เขาโหลดไว้อยู่
โอ้เต็มเต็มปักเต็มป๋องเลย คนดูสิ อร่อยใช่อันนี้คือ กระปุกดั้งดั้งเดิมมันนะคะ เหมือนขนมเลยเนาะ เหมือนยากุซ่าเลยเหมือนขนมเลย ไปต่อไปเราก็รอให้น้ำซุปของเราสุกแล้วเราก็จะ กินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราก็ค่อยๆตุ๋นไปนะคะ เดือดกระพุบกระพริบ หอมมาก ก๋วยเตี๋ยวรอบนี้ถ้าจะอร่อยแน่ๆเลยทุกคน หอมมากเลยนะ เดี๋ยวจะโคลนให้ดูหน่อยนึง ว้าว กระดูกอ่อนนะจ๊ะ รอบนี้ถ้าจะอร่อยแน่ๆเลย อร่อยบอกไม่ถูกแน่ๆเลย หอมมากหอมมาก อืม เดี๋ยวรอเส้นเรามาคืนนี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราก็
ลากันไปก่อน
ขอตัวลากันไปก่อน
ขอไปนอนพักก่อนนะทุกคน วันนี้เหนื่อยมากเลย ยังไม่ได้พักเลย
สะใภ้ม้ง Channel ลาไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา โอเค บ๊ายบาย